เมื่อวานนี้วันอาทิตย์
ครับ
มีกิจกรรมจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ ชื่อว่า Road to Air Cadet
ครับ
ไฮไลท์นะครับสำคัญก็คือท่านผู้บัญชาการทหารอากาศพี่ไก่
ครับ
ได้มาพบปะกับน้องๆนักเรียนที่สนใจ
ครับ
อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับกองทัพอากาศ โดยเฉพาะเป็นนักเรียนในเรืออากาศ
ใช่ครับ
โอ้โห พี่ไก่แต่งชุดบินมาอย่างเท่อะอ่า
ใช่ครับ ก็เมื่อวานนี้ครับ ท่านพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศก็ได้เป็นประธานในกิจกรรม Road to Air Cadet นะครับ ก็มีท่านนายทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับมีนักเรียนนายเรืออากาศแล้วก็น้องๆเยาวชนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ที่อาคาร สอง พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับ
อืม
ซึ่งกิจกรรม
อ่า
Road to Air Cadet ในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นนักเรียนนายเรืออากาศให้กับน้องๆเยาวชนนะครับ แล้วก็เป็นการให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับน้องๆในการสมัครเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศ
อืม
รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการรับสมัครโครงการช้างเผือกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยครับ
ครับในกิจกรรมเราก็จะเห็นภาพท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ พบปะพูดคุยกับนักน้องนักเรียนนะที่สนใจนะแล้วก็ยังมีกิจกรรมเสวนาโดยนำนักบินของกองทัพอากาศและนักเรียนอากาศในโครงการช้างเผือกเนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับน้องๆมีการแสดงเครื่องแบบของนักเรียนอากาศด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็ยังมีการสาธิตการฝึกบิน
อืม
Flight Simulator นะครับก็เป็นการจำลองเครื่องบินนะครับให้น้องๆเนี่ยได้สามารถเข้าไปนั่งนะครับเข้าไปทดลองขับกันได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีการพาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติด้วยนะครับ
อืม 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 อืมอ้าวน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะสมัครเข้าโครงการช้างเผือกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ยังสามารถรับสมัครอยู่นะ
ครับ
จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนคือสิ้นเดือนนี้
ใช่ครับ
ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นใช่ไหมอืม
ใช่ครับก็สมัครผ่านเว็บไซต์ครับ pre admission dot n k r a f a dot com นะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่
อืม
ไลน์ Official นะครับโครงการช้างเผือก
อ่า
หกแปด นะครับ
อ่าซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านบอกว่านี่คือห้วงเวลาสำคัญนะ
ครับ
จะจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆโอ้โหน้องๆต้องชื่นใจแน่ๆเลยเพราะว่านะสมัยก่อนไม่มีขนาดนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะนี่มันกระทบไหล่มาท่านผู้บัญชาการ
ใกล้ชิดสุดๆนะครับมา
ใกล้ชิดสุดๆนะ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่
เออ ครับซึ่งท่านผู้บัญชาการเราก็มาจากต่างจังหวัดเหมือนกันนะ
นะครับ ครับ
เด็กใต้นะครับ
<laughs> เด็กใต้มาเหมือนกัน
วันนี้เนี่ยนะครับก็มาถ่ายทอดนะครับนะแนวคิดต่างๆคำแนะนำต่างๆให้น้องๆนะครับนะบรรยากาศก็ชื่นมื่นนะครับนะ
ครับผม